น้าน้คออาคนอ่านยังบ่ถ่าน้ามันกันวัวนนี้ก็อยากได้เลยยังได้ยังแรงอุ้ยกินเบาอันนี้มันหวานนุ๊กละมันหวานเอาเอราเออข้าจอกนึง่าแพ่จอกนึงข้าจอกนึง่งบังน้องได้น้องดึขงของเพื่นได้นนี่แพ้งได้เป็นโทษแล้ะอีกเอ้ยเปิดคลิปเปิดภาพออกมาก็ได้ปลาดุ้งเนียพูดไปเลยอะเอาล้านถ่าพี่น้องเลยเนาะ ทางแม่เพิ่นไปเฮ็ดสัมมโนพี่น้องอยังบ่ทันมาอยู่เนาะเออพาน้องนบได้เลยเอาเพิ่นมาเละทั้งบุญทั้งเพิ่นเกล้าเกียมเพียพี่น้องเลยเนาะก็คนตอนนี้ก็มาค้ามาขายหลายแลย้วเอาน้องมาไม่นอนแน่ด่ะผู้ไปขี้นะพูเพิ่นท่านเปิดอยู่ขับทักทายสบายดีกันอีกเทืนหนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาพอกันตอนบ่ายๆมื้อนี้เนะะาะอธุจาก,กันลูกอรัชธุจาก,กัน จ้าผุนจ้า,จากลับไปาทางนั้นเลยพวกจ้า,จ,าจ้ามาพี่สบายดีสบายดีเ<อ>นาะมาพบมาพ่อก,กันอยู่ทางวัดมื่อนี้พี่น้องเลยเนาะมาพบมาพ่อในมื่อนี้พี่น้องเลยเป็นวันทีเศร้าวันที่เศร้า,า,าเดือนหนึ่งเนาะเดือนมก,กราคมเป็นออกไม้ทรงคำแล้วพี่น้องเลยเนาะทางเพกกื่อนกากาเกียมอยู่คนเดียเนาะ ทางสี่วัดเพิ่นเนาะกาเขียมเห็ดแต่งเครื่องในงานบุญนี่แหละพี่น้องเลยเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังกาเขียมอยู่ทางนุ่งใหญ่ก็หากระมาแตนตึกปลาแต่สเ้าพี่น้องเลยไปมือเ้านี่เนาะหากำลังสีมาเมื่อกี้นี่ยังปรทันลงมาน้าโมซ้ำเนาะกระมาหอดมาหอดกับไม่ได้ปลาจ้าพี่น้องเลยหนาวไม่ได้ลงเผื่อเนาะไปกินน้าโมซื่อๆเผื่อโอ้ยไปลาตรงไหนไม่ได้กินปลาซ้ำเนาะเป็นแต่เพิ่นทายลง คนได้ผู้ได้ผู้บ่ได้หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใด๋หนาวดีก็บ่ได้ดูสบายดีผู้ใด๋หนาวกบ่ได้ลงเนาะคือใหญ่นไปซื้อบ่ได้ลงซ้ําเพิ่นว่าหนาวเพิ่น่จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะว่าหนาวก็ไปเอเพื่อนก็ดีอยู่มีคนตัดผมปลายน่บ่มีคนตัดผมบักหลายทางลูกสาววเนาะมีคนตัดผมก็เฮ็ดได้ไปหาตึกปลาหนองรวมเนาะก็มากบไซ้ํา บ่ได้กินปลาทางว่าจะกินน้ำกินนน้ำเย็นๆมาตอนนี้ห้อนพี่น้องเอ้ยเนาะตอนบ่ายห้อนเนาะโดยพาลงมาเลาะทางบุญก้อนเนาะพุดนะไปหาเลาะเบิ่งทางคนขายคนขายผุดไปรู้ปะอ้อมมาน้องไปพวกมันบดหนักไปพวกมันบดนี่น่ะย่างไปไปเอาห่มพี่เล่นใช้ห่มพี่เออ โอ้แมาแม่ยังมาทัานมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะไปเฮ็ดอ่าเพราะว่าบ้านเฮามีจดสมโนะส่งเมื่อนี่แล้วเนะะาะทางใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วไปพุ่นไปทั้งพู<ป>่เฮ <ไป S 2> ็ดเ <ไป S 2> มื่อวานเนาะแต่ไม่แม่เจอกำลังสิไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยไปแต่สิบเอ็ดโมงเนาะตอนนี้ก็บ,บาออ่ายโมงยังมาทัานแล้วอยู่เพิ่นก็นได้ยังมาทัานมาไปเลย

เอาาอเอหาไปหาเลาะุน่ค่ซาไยกับ้มงเลยเริ่มมาหลายเลยอ่ามืออื่นเป็นมือมือเต้ามือโฮมพี่นองเนาะแต่ว่ามือนี่ก็เริ่มมาเริ่มมาตั้งแต่ว่นนะว่นี่มีอ่าสเตเดอร์ม,มาใช่ซื้อน้ำพดแพด้พอเขาา่าจะกินน้ำลูกเสียงงสังไปมาพี่นามาบางพี่่ะ โอ้ยเอาน้ำๆเอาน้ำโอฮะกินยังได้ยังมีน้ำยังเบิงกาแฟติเอาเอากาฟหันเนาะตนบายกินกาฟาเอา่ลูกวแก้วะาอจะได้หลายแก้วนะเ Đây, cái này lại kẹo nè Chồng kẹo sao phân vào 2 kẹo này Mẹn bơ Nè đấy đâu cây Nè đang chào nhanh chào nhanh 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 Phụ Em phụ nạ nhàng con Vừa đây này cái đây đây Dạc đây nhàng ràng Ui kín báo hả nỉ Mình vàn không lạ Mình cái nhà มาแล้วก็เอาผจากได้เห็นบ่เอ้เห้อองไปเห้อองไปไอ้ื่อขนมกินหายอ้ถอยจะจัดมาเอาอมิกอเตอร์เท่านี้ย่านพย่านเนอะพึ่มาเอาดูกใช่ไหมพ่งมาเอาะชุมภาพชื่อขนมเลยลูกฮะเอาจอกนึ่งก่อนอานัเอานทุกียน้ฮะเอาผ้าเออผ้าจอกนึ่งผ้าจอกนึ่งผ้าจอกนึ่งบังนอกแน่นดึงของเพื่นได้หนิ có lẹp in thôi đấy. đấy. Hang lẹp in thôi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 . Hang xong in thôi. Hang lẹp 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 in เฮบาเด้อเด้อบาเด้อขายได้ขายดีรักเอยเนาะสามพันเนาะจักหน่อยจากหน่อยยังหน่อยเดี๋ยวมาให้ติดเหนียวหดยำกับมีจุกเอต้งอะฮะเอามืให้พร้อมเด้อเอาให้พมเมื่อนี่เออเมือน้กันนี่เดี๋ยวเอาจับเต้าอมน่องดมถือถโอ้ยแม่พนเผ็สามโนยังไ่ทัน้ั

มะคุณไอเตอร์พาน้องเมื่อเลยมาพี่นด้แหละเอามาให้นอ้องเชี่ยมังในลูกน้ำข้าวนะมาพี่มาพี่ก right ินปลไหมะเอาเามื่อพอเข้านี่เออออะมาเชี่ยมังในเตอร์ก oui> ินน้ำปลาเนี่ยเห็นไหมล่ะเห็นน้องเชี่ยมังยังย่ะอือฮะจอกเดียวบานกินอ่าอะกินกิน ดูดูเปดกบหวานได้ไหนี่เป็นดกบหวานได้ไหนี่ดกบหวานช่าเนาะหาไปได้ไปได้แช่บะมปลาสินเอ็มมาผีมั้งพนังพนังนป้าผีมั้น้ำเ่ามันไม่หวานไปได้หรอกเนาะธรรมดาเย็นๆอ่ะมันนี่ฮอนพอกระได้จะกินน้ำเย็นๆแน่อาไปได้ไปได้กาหแน่วขอกินได้ไเตเตช ไปเตยจู ters, no ้เฮ็ดใดก้อนเฮ็ดใดรึล่ะเฮ็ดไดเฮ็ดใดเฮ็ดใดกลองจ้าก่อนจุ่วชั่วไปจุ่วชั่วทางไหนเออเอานะจุ่บมามีกองบุญพี่น้องเลยเนาะแต่ก่อนแต่เก้านี่บุญเดือนสามนี่สิมีหลายกองเนาะแต่ว่ามนี่มีกองบุญกับกองบุญร่วมเนาะมามีกองบุญ ที่เพิน่นเห็ดชาวบ้านเห็ดน,นะพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าทางแม่น้องเชอร์กับเพิ่นที่ได้ดูบ่เนาะที่ว่าใน,นบุญเดือน,น,นสามเนาะจักได้เลยไปเบิ้งเลยนะเพิ่นเห็นนะพอเพินพ่นชิมีอันลงทานเนาะแต่ทางแม่น้องเชอร์กับจกักอันเพิ่นได้ดูบ่่พีน้อง,งนะเ,เยเนยาะเห็ดแค่น้อยแต่ว่านนะ <laughs> อ่าทางสาวบุญบ้านนาเนาะคือสิมีอยู่เพราะว่าเห็นเพิ่นไปซื้อเครื่องซื้อของอยู่พี่น้องเลยเนาะกัมีกัน แจกน้ำแจกในโรงทานคือบ้านเฮาปีที่ผ่านมาเนาะปีนี้ทางแม่น้องเซื้อจะได้หรือบ่เอามาใช่พอให้อเออไปให้ค่าน้ำลูกก่อนไปซื้อเอาขนมน้องลูกอยากได้ก็ซื้อเอาเอาแม่ก็อเอาไปแจกข้านั่งอยางไงแม่ไปอยู่เบิังเอาให้ผุนไปเลยเอาข้าวให้น้องก,กินบ่เอ้ยพี่พี่เราอะมาไปเอาผมกับยังหมมัดไหนเนียผมแห้งนะบ่เน,นี่ย เอาตังหงิศขันอันนี้ใบนี่ไปให้ค่าน้ำเพิ่นเด้อเมื่อกี้นี่ติดน้ำเพิ่นเก็บใเขาไปส่งพอดีเลยพอดีเออนี่ก็ซื้อน้ำกันนี่นเอาไปซื้อฮอนดอกลูกชิดนนะก็ระแต่เด้อน่าเบิงมันพ่ออย่างเก่านั่นเด้อเด้อข้ามันบนพ่อกับเอาของเพิ่นได้เด้อทิศนี่อย่างเงี้ยข้ามมันทอดอ่ะฮะไม่ทอนนั่นนะพอดีเลยน้ำส่งแก้วว่าสิทอดนั่นอย่างไรไปน้ำแก้วมาเด้บุได้บุนะไปไหมไปไหม ไปปะไปไปดูกไปไปวกไปนีปานเยังอ่ะป่ะถึงดึงอยู่วะนี่ไปสส่ชุดใส่เดียวซเอ้ยดูไงนี่ใส่มาพี่พี่เอมาเ้พี่น่พากดมา่มาไดาได้บใส่เกือบดีมากมาไปไดม่มาแล้วจะบไปไปได้ไปไไป เมื่อปะเอ้ปมาเมื่อปะเออไป,เ,อปเ,ออเกื่อนหนะาน้อไปเกื่อนหานาะไปน้าอยมาเดี๋ยวน่ะไปโอ้บอยากเมื่อปะไปร,รปปา,รปปา,รปปา้ว่าคิดรูปตะขีดรูปตะเมื่อวานนี่หายพี่น้องเลยหายอยากลงอ่าแม่์เพื่นวาพอเพื่นมาพอเพืนพ่นมาจากอันอ่อชิดอะไรโมวา,านนี่เนาะมาแต่วียาเพื่อนนั่นแหละพี่น้องเลยก็เลยพาลงมาอีกตอนแรงมาพาขึ้น โอ้จะขี่ใช้ลูกว่านี่ป้าไปขึ้นป่ะขึ้นบัากลุดป่ะขึ้นบัากลุดป่ะป่ะป้าบนไหนป้าพาไปป่ะโอ้ยไปเป็นคืออยังนี่ไปไปไปถ้าขึ้นหมากลูดเออมันยังพ่ะท่านเปิดตอนนี้เนาะมันยังคนแดดอยู่ท่องอ่าตอนแรงๆเนาะท้ำเมื่อวานนี่แดดสี่ห้าโมงเนาะตอนนี้ก็บบ่ายโมงยังพ่ะท่านได้เปิดซ้ำทำสักหน่อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้นั่งบ่อนะนั่งสม่วยบ่อนมากส์มากินน้ำเย็นมาเนี่ยมื่อเลยอ้าวเมื่อเลยปลาลุงเอ้ขุดจักเงียนฮะพี่จังสอนเด้คนแบบขี้มากระดูดนะเพิ่นยังปิดไว้อยู่เนาะยังท่ทันได้เปิด ทำจังหน่อยหั่นบนนะดก่อนเนาะตอนนี้ก็ยังแดดอยู่เฮ้ยเอามาให้ปลาลูกกินได้มะให้ปลาลูกกินแน่เอามาเร็วๆมาพี่มามมาเลยทำยังเดี๋ยวพันหนึ่งอือฮะไปซื้อยังซื้อยังอันะไรทำดอกไข่นอกไอ้เงี้ยจะควักหนึ่งื้อยังซื้อยังอะไรไ้เต๋อเหลือปลเต๋อบารดี้เด้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะไอ้เต๋อไม่มีเงินไถ่ เงินจะพันเข้าไหพูดหกไหพูดหกซื้อกี่เพื่อนเลยอ๋อเงินเหลือเมื่อกี้นี่คนละาหกพันเรื่องูกกแบงเห็นมังซื้อกันไปเลยเอ้าซื้อยังซื้อของวีบ่โอ้เหลือพันเดียวแล้วเขาก็ซื้อนี่เห็นนอกแล้วโอ้ซื้อเนี้ยันดอกน่ะแม่ละขายอยู่กับคนเนี้ยอันปลาลูกไงเนาะแม่ละขายอันหันดอกอยู่กับพียาขินมื่อนี้แล้วให้ซื้อหันดอกอีกเลยอุ้ยตื่นแม่มาถมใม่เท่าไหร่ค่ะต้งแหงไหมชาหัวแหงจริน บ่ได้มันแห้งกอนมันสะเป็นบุตรขณะทางน้องกินเน้นซื้อนำ้นำเนาะซื้อ,อ,อ,อน้ำน้ำข้าวคุณใช่เด็ทางนี้เ <c ười> อาด,ดูด,ดูมันถือทางมันน้ยโอ้ใช่มันถือทางนี่แม่ปีก,กเป็ดเอาไปกินกับข้าวก็ได้ผิดเป็นพรีกแลเอาไปกินข้าวอ้ใช่ให้น้องในดูบังแนกน้องใชน่นะวั้ดีกูอร่อย เมื่อวานไ่ได้ขึ้นพี่น้องเ้เนาะทางนองซิมเพิ่นกันเนาะแพงคนหนึ่งซาพันโอโอาันกะเท่ากับอันีสิบบาทป้าอันข้าวค้่เลยป้าเลยอันอันสองันสคนสิพันใช้สคนสิพันอันสงคนซาอพันเนาะใช้สคนซาพัน่ะเอาคนไหนใช่โอ้คนละซิปใ่ปคนละคนละซาอู่มนตี ปลาดุงกันเปเวื่อยๆยังไลาเรื่องไปนี้กลุ่มน้าอย่างเดียวถือจ้าก่อนจ้าจ้าไหมจ้าก่อนได้อยไหมจ้าก่อนจ้าปลาดุงกันมอดจะกินนี่นะลายเหยื่อเงียบปลาดุงเลยเอ่ะจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าเอาไประเบ่อัปนี้ได้กินเน,นี่ยใกินเนี่ยปูป่าปูตีนเนาะแซ่บบ่กินน้ำเย็นดีเสื้อรอกเนาะ ตะเอ๋แฮบอ๊ะแทบบ่แทบโ่ไอฝืนหน้อยเอ้ยห um, uh, uh, uh. ันดี้วันนี้ได้ยินเสียงเพลงเสียงน้ำกระเต้นเยอะใหญู่่ยังกลุ่มน้ำอยู่เอ้าเอ้าเอ้าให้เมือาน้ำเย็นใช่ป่ะเมือนน้ำใส่เพื่อนออกไปซื้อไปเลยบุญใกล้เนาะบุญใกล้สร้างซื้อสื่อสองคนผจญภัย ตอนนี้ก็พากันชื่อขนมขนมกับอันอะไรยังปีกไก่ปีกไก่ใส่ถุงเบาใสถา่ถุงขนมเบาถุงคือขนมนี่อ,อ,อันอะไรอันเทไรอันอะไรส่งพันม,มัดนมแน่ผมนะด้วยมันทอ,นอ,นอนดมันแห้งเลยก็จังมัดจะเป็นอะสเตรเดอร์นเนาะ เดินก็ดินเนาะใครมีเงินเนาะคนละาสาวพันผุดเสดายเงินน่าตื่นเมื่อใดของเฮียนวันจันทร์ห <harma> นัาว <ach> ัน <in> จ <ient> <laughs> ันทร์หนักก็วันจันทร์ปีหนาผัวอุ้ยว่าไปที่ไปเตอร์นี่วันจันทร์หนากวันจันทร์หนากวันเนาะไอเตอร์ไอตาเขาแล้วเนาะสองมื่อสองมื่อนี้แล้วเบิดแล้วหอยน้องกินน้ำปลาแงแน่น้องแน่บ่ะเบิกหน้อย เคเห็นปะแต่กระดูว่าแชีน้องเห็นนะใช้น้ำนะเันอนไมอ่ไดกตาเมื่ใช้น้ำเย็นปะเมื่อใช้น้ำเย็นกินปะมันบมเมนทางมันดูดได้เดเว้ยนี่บังดูแต่น้ำบัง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 มเมนทางมันได้ไงบังนี่เอา อ่านนี่ดู่ะจักหน่อยแม่มาเนี่ยพอดีได้เพิ่นเปิดตะลูดนี่มาขึ้นอีกเด้นเนี่ยว่านี่ใหญ่เยอะอยู่โอ้ยสัตว์ฝึกหน้อยเอ้ยบ่ะสัตว์ขัดขัดแน่ได้ยินเสียงเพลงเสียงลำผ่อนเยอะเยอะอยู่ไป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 นี่ไปถือมือไปมือใครเพลื่อนทันได้จากบารูก่จากว่ามือเคื่อนอ่ะไปมือไปะมือมาซื้อน้ำได้น้ำ คนละขแก้วคนละโจ๊ะเอามาเนี้ยไปซสอีกน่อไเมื่อ้องเอ๋ผได้รู้เอ๊ไปไปปึ๊บเมื่อไห่จะพาขวดน้ำล่มเลยอ้อมอยู่อ้อมขวดน้ำเย็นอยู่อึ๊บปึบปึบนาเอาหาเพิ่นนะพ่าูกขาน้ำเพิ่นนะฮหาเพิ่นนะพาน้ำเพิ่น เอาไหห้เม่แล้วบ่ให้พ่อแล้วล้จักอยู่บออึ๊บอึ๊บอึ๊บอาน้อขนะก็หั่มน้องขมอไรที่งนี้ขมอะไรก็ไม่ต้องขวบอ๋าน้อขวไหนไปตรงไหนน้าน่าเห็นยังกันนะลกก็่พยักแกไปเลย Máu phi đi không? con nào phi đây? Đi gì đây? nó thấy này. khang mỏi hay he bọn. bà cái quay น่ะเนาะเอาปลาหั่น úp เฮิกเลย <laughs> nhưng mà để ở à đây hừng nữa, ô, để đi, nhưng mà để ở à đây, mượn nước mượn, coi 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 coi, bay, ướp ừ, ướp, ừ. bay

เอาไก่นอนไงมันตีนจามันเอาบนหอบมันกินแช่งว่าเพราะคเอามาตบอกินมาเอ้ยเนาะใหไก่นอนยไก่นอนหมอไก่นอนแม่แชงนะมันนั่นั่งลงเนี่อลายคักชมตีลแต่มองคักชมยังน้ำป้าหดก็ไม่หยังยังอยู่นี่เดียว ิมีพี่จังเส็ดคือช่หรออาน้าเย็น้นาเอ้ฮะเอามูเย็นนั่นปูอ่าถนถมไหมไ้กันทีกูแสเนาะถูกบีบช่เดี๋ <c oughs> ดยวบาดดินขากไาเดอ้อดินขากไาเด้อทำมอ่ออามน้าหาเดอ้อมึงน่ถึกปากแล้วนี่ ข้างในดินแน่ติสิบ่คักติค่ะแม่แน่บ่อยู่ทั่สับดูเพิ่นสิสับคนมาคาะักนนห้เฮ้ยตายอยย่างอยู่เบิ่งค่ะเบิ่งๆเบิ่งมันสิถึกอันเบิ่งตานั่นโอ้ยเนาะซะยังบ่มาอยู่แม่เพิ่นก็ได้ไปยเนาะจนชักม่วง้เบิ่ง โอ้จนบ่ายมุงเครได้ยังบ่มาอยู่เฮ้ยยังบ่แล้วอยู่เอาไปๆซะปลุงเอยเนาะสําหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เนาะเอาลูกเอาหลานคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะยงแม่เพิ่นยังบ่แล้วอยู่เนาะคลิปนี้ลาพี่น้องแล้วเนาะสดีกันเบิดุุคนพี่น้องเอ้ยพุ่นมเด้อเพิ่นได้มาๆมาามาเออ